มันปั่นไม่ได้แล้ว
รถ
มัน
B เขาเรียก
เล็กน้อย
รถ BMW ป่ะเนี่ย อันนี้คันนี้นี่ราคา7 ล้านป่ะ
พี่สาว
แล้ว เออเนี่ยนะ เออ
พี่สาวโตแล้วก็มาให้น้องต่อ
เออ อันนี้ดีกว่ารถ BMW นะ เออรถ เนี่ยคันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะใช่ไหมไม่ต้องใช้น้ำมัน ใช้ขาถีบ ราคาถูกนะไม่แพง นะดีกว่า
ถ้าคันใหญ่ก็เหมือนคันใหญ่
เออ คันใหญ่ก็แพงนะ รถ BMW เนี่ยมันแพงนะคันนึงตั้งเท่าไหร่รู้ไหมตั้ง7 ล้านนะ7 ล้านคันนี้ราคาเท่าไหร่คันนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ2,000 กว่าบาทมั้ง
เหรอ
ตั้งนานแล้วอ่ะ
เหรอซื้อนานแล้วนะ
พี่สาวก็อยู่
เออ
แล้วไม่
ดีดี
พังด้วย
เออนะเออคันนี้ดีนะแข็งแรงดี เออ
พังด้วย
เออใช้ได้นานนะ ได้นาน
แล้วจริงมัน